ดีค่ะ วันนี้น้องมินตราจะมาร้องเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีนะคะ อ่ะร้องค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดี เด็กใครอีกไม่กัน เด็กเอ๋ยเด็กดีไม่อยากคิดแต่ไปกัน น่ารักสุดนะ อาลาทาทำมัน ชาวบะเฟียจะที่บ้านตานะ ว่าอะไร หาเรื่องมันตัดดู เขาเป็นรู้ทักดาน เด็กใช้ใจไม่ ไม่ให้ ปาก ก็
เก้า
ก็จุดตะกวันน้ำใจ รักกัน เสียบไปไปนะด้วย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  อะไรอะ
เด็กสมัยชาติพัฒนา จะเป็นเด็ก
จับ
ที่พาชาติไทย
เ
เออฟังรู้เรื่องกันไหมคะ
ด็กเอ้ ยเด็กดีเวลาที่จะได้ด้วยกัน เด็กเอ้ยเด็กดีเวลาที่สิบได้ด้วยกัน นะรักชุดนะ เธอน้องเธอทำมัน ถ้าไม่เป็นอาจจะอีมาจะนะนะ ออนไลน์.